สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้ตูมาทำ howto ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง howto ในวันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เพราะว่ายังคิดไม่ออก แต่ว่ามีธีมอยู่ในหัวแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะมาธีมสีโทนน้ำตาลนะคะต้อนรับ summer นิดๆเป็น tan look เดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยมาคิดชื่อกันดีกว่าเนอะ ก่อนอื่นก็เก็บผมก่อนนะฮะ ชึบ เป็นหนูหินสักครู่หนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ howto แบบวิดีโอของตูนตูนนี่แปดสิบสามนะคะ หวังว่าคงจะชอบกัน ก็ได้มีคน request มาว่าอยากเห็น howto เพราะไม่ได้ดู howto แบบวิดีโอนานแล้ว จริงๆก็ไม่ได้ทำ howto อะไรออกมาเลยแหละหลังๆนี้ เพราะว่าคิดตีไม่ออกจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแต่งปกติทำ howto คือก่อนไปทำงาน บางทีแบบแฟนซีมากก็ไปทำงานไม่ทันอะไรอย่างงี้ ก็เอาเป็นว่า howto นี้ออกมานะคะ ท้ายสุดแล้วก็ตั้งชื่อว่า summer romance ละกัน เพราะว่า ผิวสีออกแทนๆนิดๆนะคะ แล้วก็บวกกับ ปากสีชมพูกลีบกุหลาบอ่อนๆแบบนี้ก็ทำให้ดูแบบว่าโรแมนติกได้ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะสำหรับ howto นี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมติดตามตูนใน tuniez แปดสิบสาม YouTube Channel นี้ของ YouTube เนี่ย สามารถกด subscribe ได้เพื่อติดตามข่าวสารที่อัปเดตตลอดเวลาของตูนนะคะ เรื่องราวและสาระร้องเพลงต่างๆ ก็ติดตาม ชมตูนได้ผ่านทาง YouTube Channel ของตูน แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท tuniez แปดสิบสาม ดอท คอม นะคะ ซึ่งตูนจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวบ้าบอไร้สาระนะคะ มากมาย ไลฟ์สไตล์ต่างๆ สิ่งที่ตูนได้เขียนเกี่ยวกับชีวิตบ้าง แล้วก็ความงาม อีเวนต์ต่างๆบ้าง ก็เข้าไปชมกันได้นะคะ ใน tuniez แปดสิบสาม ดอท คอม ค่ะ จะมีลิงก์ต่างๆที่ลิงก์ไปยังบล็อก ยังไงก็ขอลาไปกับลุคนี้ค่ะ ลุค Summer Romance นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้ว ไปล้างหน้านอนเลย